ก็สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับไลน์ก็ YOYOZAKAK นะครับ ตามนี้เลยนะครับ วันนี้จะมาดูเครื่องขูดมะพร้าวตัวหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์แบบไม่หุ้มนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ ราคาชัดเจนไปเลยนะครับ ราคาพร้อมมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์เลี้ยงหนึ่งแรงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะพูดชัดเจนนะครับ วันนี้ ก็นะครับ การใช้งานก็เปิดเครื่องเดินเครื่องเอามะพร้าวหย่อนแรกๆเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ชิ้นเล็กหน่อยเพราะฟันมันยังคมอยู่นะครับ เพราะถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยมันจะขบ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 เข้าใจไหมครับ นี่มันไม่เชิงกับเล็บขบ มันก็จะขบไปนะครับ ใช้ก็ใส่ไปเลยครับปุ๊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 บนะครับการทำความสะอาดก็พอสมควรนะครับ ก็ดีกว่านี้คงไม่มีอะไรอีกแล้วล่ะ นี่ครับผมลูกขูดก็ต้องดูนะครับ บางที่อ่ะตีลูกขูดไม่ดีนะครับ มันจะขูดไม่ดีนะโฟกัสกันเห็นไหมของผมเนี่ยจะวบแถวตรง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 หมดเลยนะครับ ถ้าฟันเสียฟันเบี้ยวนิดหน่อยนี่ อันนี้โรงงานทำมานานแล้วครับผมเชื่อมั่นได้นะครับ วันนี้มีมาประมาณ 4-5 ตัวนะครับผม แต่ต้องสั่งนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ค่อยได้เอามาเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่จะขายแบบหุ้ม แต่ถามว่าตัวนี้ดีไหมมันก็ดีเหมือนกันครับผม มันก็ประหยัดไปได้ เท่าไหร่ตัวนั้นมัน 13,000 ครับ ก็เท่าไหร่ 2,500 ใช่ไหมนะครับ ใช่ป่ะ 11,500 23,000 ว่า 1,500 อย่างนี้หว่า ก็แล้วแต่ครับ เพราะ 1,500 มันก็เนี่ยครับ ค่าหุ้มค่าอะไรนะครับทำยากครับอย่าต่อนะครับผม ถามว่าทำไมผมขายได้ไม่ราคาที่ถูกกว่านี้ นี่ก็ขายได้นะครับ แต่ผมต้องให้คนทำให้อะไรลูกน้องนะครับ บางร้านเขาขายเขาสักๆแต่ได้ก็ดูคุณภาพด้วยนะครับผม ก็ไม่อยากให้มาเทียบกันเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย